มาทุกคนจะพามาเที่ยว พามาซื้อของนะทุกคนวันนี้จะเข้าตลาดที่เขาขายสิ่งของที่ประดับวันคริสต์มาสนะคะทุกคน ปกติคริสต์มาสที่ในสวีเดนเนี่ยจะถือเป็นเทศกาลใหญ่พอๆกับเทศกาลสงกรานต์นะคะทุกคน เพราะว่าเด็กๆหรือว่าที่เนี่ยเขาจะรับของขวัญในแต่ละปีเนี่ยสองโอกาสนะคะทุกคนคือหนึ่งในเนื่องในวันเกิด แล้วก็เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะได้ของขวัญจากพี่ป้าน้าอาที่มาเยี่ยมที่บ้านเยอะมากนะคะทุกคน บางคนอาจจะได้เป็น10ชิ้นนะคะทุกคน เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องมาเตรียมของขวัญให้เด็กๆ ลูกหลานนะคะทุกคนก็แต่ละปีก็หมดไม่ใช่น้อยนะ ก็แต่วันนี้เราจะมาดูจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของที่จะไปประดับบ้านนะคะทุกคน แต่ว่าคือที่บ้านมีปัญหาเรื่องหนู หนูเข้าในโรงรถแล้วมันกัดเข้าไปในรถเรา มันกัดสายไฟ เราก็จะเข้ามาหาซื้อที่ดักหนู แต่ว่าเมื่อสามีเดินไปหาที่ดักหนู เราก็เลยมาดูของสวยๆงามๆที่เขาใช้ในประดับในวันคริสต์มาส ก็จะมีพวกเนี่ยค่ะทุกคน ก็ทำซานต้าก็จะมีแบบหลายๆแบบ ก็โคมไฟนะคะทุกคน เนี่ยค่ะโคมไฟก็จะเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเยอะ หรือว่าเขาจะตกแต่งหน้าต่าง หรือว่าจะไปแขวนตามหน้าต่าง หรือว่าเพราะบ้านที่เนี่ยเวลาเทศกาลคริสต์มาสอ่ะเขาจะหน้าต่างเขาก็จะแขวนโคมไฟที่เป็นรูปดาวหรืออะไร แล้วก็ดอกไม้คริสต์มาส อันนี้คือไม่รู้บ้านเราเรียกดอกอะไรนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่ใช้ในเทศกาลคริสต์มาส ก็จะมีประดับในบ้าน ทุกบ้านก็จะมีนะคะทุกคน เยอะมากนะทุกคนเนี่ย น่ารักมากนะคะ เป็นดอกไม้ที่อยู่ในรูปซานต้านะคะทุกคนเนี่ย น่ารัก ถามว่าซื้อไหม ก็ไม่ซื้อค่ะทุกคน แต่เดินดูนะคะ เนี่ยก็เป็นดอกคริสต์มาสนะคะทุกคนก็ต้นไม้นี้ก็จะออกปีละครั้งในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ก็พามาชมสิ่งสวยๆงามๆนะคะทุกคน ดอกไม้เยอะมาก แต่ที่แปลกตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้เขาบอกดอกกล้วยไม้คริสต์มาส ก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยนะคะทุกคนเป็นสีขาว เขาบอกว่าชื่อดอกกล้วยไม้คริสต์มาสนะคะทุกคน Christmas orchid โอเคนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ